สามวันแล้วนะครับที่เป็ดตัวนี้ไม่ยอมกลับบ้านมาลอยเล่นน้ำอยู่ที่บ้านโคกหนองนาของเราแบบสบายใจมากๆนะครับเราเนี่ยก็พยายามตามหาเจ้าของแล้วตามยังไงก็ตามไม่เจอ เพื่อนหลายคนบอกว่าเป็ดชนิดนี้เป็นเป็ดเทศนะครับสามารถบินไกลได้เหมือนนกเลยกำลังตกใจอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็บินหนีมาสุดท้ายเนี่ยก็มาล่อนลงจอดที่บ้านโคกหนองนาของเราพอดีเมื่อวานลองถามเพื่อนๆในคลิปดูนะครับว่าเห็นอย่างนี้แล้วจะลองเอาไปเลี้ยงหรือว่าจะเอาไปลาบดีนะครับหลายคนเนี่ยบอกให้เอาไปลาบเลยพี่เอแต่เราเนี่ยก็ยังใจแข็งไม่พอนะครับเพื่อนๆบางส่วนเนี่ยก็บอกว่าให้ลองเอาไปเลี้ยงดูงั้นวันนี้เรามาเริ่มภารกิจพิชิตใจเป็ดกันนะครับเขาบอกว่าวิธีการที่เราจะเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะต้องตั้งชื่อให้มันแล้วเป็ดเทศตัวนี้เพื่อนๆคิดว่าจะตั้งชื่ออะไรให้น้องดีครับและเราก็จะขออนุญาตใช้ชื่อที่เพื่อนๆตั้งมานะครับที่มีความเห็นถูกใจมากที่สุดเนี่ยเป็นการเรียกเป็ดตัวนี้ไปเลยในอนาคตภารกิจพิชิตใจเป็ดครั้งแรกของเราวันนี้ก็จะเป็นการสร้างความคุ้นเคยแล้วก็เอาอาหารให้น้องจะแกล้งทำเป็นเอาอาหารมาให้ปลาคาร์ฟของเราก่อนนะครับจากนั้นเราจะค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆเป็ดตัวนี้จะมีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือการชอบแต่งตัวน้องเนี่ยจะพยายามที่จะตกแต่งขนตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งที่น้องหันไปเนี่ยเราก็จะขยับเข้าไปใกล้ๆวันนี้เราสามารถเข้าไปใกล้ถึงขนาดเกือบๆถึงตัวน้องนะครับห่างกันแค่ประมาณเมตรกว่าๆก็เริ่มเอาอาหารเนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆตัวนะครับตอนนี้ก็ถือว่าภารกิจของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอาหารน้องเสร็จเนี่ยฝนก็เริ่มตกเลยนะครับหันไปอีกทีเนี่ยก็ดูน่าสงสารเหมือนกันนะครับเพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็ฝนก็กำลังตกด้วยลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าภารกิจพิชิตใจเป็ดตัวนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับ
จะ ดี เอ็น แล้ว เรา ใกล้ ก็เริ่ม มารอ